สรุปผลการดำเนินงานสายที่สอง ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอซับใหญ่ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านเขว้า สำนักงานเกษตรอำเภอภักดีชุมพล และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเว ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย รายการ การบริหารจัดการศัตรูพืชและการจัดการดินปุ๋ยในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยทั้งสี่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นได้มีตัวแทนประกอบด้วย ประธานและสมาชิกสจช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด เข้าศึกษาดูงานการบริหารจัดการศัตรูพืชและจัดการดินปุ๋ย ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดนครราชสีมา โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา โดยได้รับเกียรติจากนายชาญชัย ศรศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการเปิดงาน โดยวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการทางการเกษตร และได้รับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรอย่างครบวงจร ณ โรงเรียนนายางกลักพิทยาคม บ้านนายางกลัก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ งานเทศกาลผลไม้ชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ได้นำผลผลิตทางการเกษตร จากกลุ่มเกษตรกร กลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สมาร์ทฟาร์มเมอร์ และยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ในพื้นที่อำเภอทั้ง สิบหก อำเภอนั้น มาวางจำหน่ายบริเวณบ้านไทยชัยภูมิ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอบ้านเขว้า จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของดีบ้านเขว้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านเขว้า ได้ร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าไหม เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และร่วมเป็นคณะกรรมการประกวดส้มตำลีลา ณ ศูนย์ราชการอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอซับใหญ่ จัดงานเจ้าพ่อพญาแล และงานของดีอำเภอซับใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย โดยสำนักงานเกษตรอำเภอซับใหญ่ ได้รับมอบหมายจัดกิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตร ประกอบด้วย ประกวดกล้วยน้ำว้า ประกวดมะพร้าวน้ำหอม และประกวดกระเช้าผักและผลไม้รวม โดยได้รับความสนใจและความร่วมมือจากเกษตรกรในพื้นที่ทั้ง สาม ตำบล สามสิบเจ็ด หมู่บ้าน ณ ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ